นี่นะคะจะให้ทุกคนดูว่าก่อนแต่งหน้าเคชมได้ใช้ตัวแอสซาเซรั่มจุดเด่นของเขาคือปิโกจุดเด่นที่ 2 คือมี astaxanthin มี pentavitin เป็นตัวที่ทำให้ผิวเปล่งปลั่ง มี soluble collagen เป็นตัวสร้างคอลลาเจนอะโลเวล่านะคะออร์แกนิก มี salicylic acid ใช่แค่ว่าลดความชรา ผิวหน้าจะเด็ก ถ้าผิวเราไม่แข็งแรง ผิวติดสารมานะคะ ใช้ตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้นะคะ นี่นะคะ บอกตรงว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยคือมันช่วยเรื่องของผิวนะคะ ถ้าเราได้รวมกันคู่นี้เท่ากับว่า 17 สารสกัดแห่งการย้อนวัย โดยที่เราไม่ใช้ศัลยกรรม คือเคชมอยากให้ผู้หญิงนะคะ ได้สัมผัสได้ทดลองเซรั่มคู่นี้เพราะบอกได้เลยว่าจุดเด่นของเซรั่มคู่นี้มีมากกว่าครีมทั่วไป ถ้าสนใจก็ไป search คำว่าลาชูเล่แล้วก็ไปสอบถามปรึกษาเรื่องผิวได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ